สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูเกี่ยวกับระบบกิลด์ของเกม Epic Seven นะครับว่าทำไมทุกคนถึงควรจะต้องอยู่ในกิลด์นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูระบบกิลด์กันก่อนเลยนะครับผมระบบกิลด์เนี่ยมันจะเปิดให้ใช้งานถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะหลังจบ Chapter 2 ของ Episode 1นะครับมันจะมี Tutorial ขึ้นมาให้เข้ากิลด์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของกิลด์ผมนะครับกิลด์ Newborn TH นะครับก็เป็นกิลด์ใหม่ที่ ID ของผมได้สร้างขึ้นมาเนาะสำหรับไว้ต้อนรับพวกคนที่กลับมาเล่นหรือว่าคนเล่นใหม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับเมื่อเราเข้ามาอยู่ในกิลด์แล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับก็คือการรับรางวัลประจำวันนะครับผมหรือว่าเช็คอินนั่นเอง การเช็คอินเนี่ยของรางวัลมันจะได้ตามจำนวนคนที่เช็คอินในวันที่แล้วนะครับยิ่งถ้าคนในกิลด์เช็คอินกันเยอะก็จะยิ่งได้ของรางวัลเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นสำคัญมากให้ทุกคนในกิลด์ต้องเช็คอินนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ guild war นะครับผม guild war อันนี้มันจะต้องเป็นกิลด์ที่ มีจำนวนคนเนี่ย16 คนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ต้องตั้ง ทีมป้องกันทั้งหมด 16 คนนะครับอันนี้กิลด์ผมยังเพิ่งตั้งเนาะมันก็ยัง war ไม่ได้นะครับเพราะว่าคนที่ตั้งในทีมป้องกันเนี่ยยังตั้งกันไม่เยอะเนาะ พอตั้งทีมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็พอถึงวัน war เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันจะ war กัน จันทร์พุธศุกร์นะครับผมไม่แน่ใจมีวันอื่นหรือเปล่าพอดีไม่ได้ war นานแล้วนะครับผมก็จะตีกันทุกวันจันทร์พุธกับศุกร์เนาะ ก็ หลักๆก็ตี guild war ก็ตีได้คนละ3ครั้งนะครับระบบ guild war เกมนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับคู่ต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามนะครับของรางวัล guild war เนี่ยมันจะ ได้ขึ้นอยู่กับผลแพ้ชนะนะครับผม ถ้าคุณเข้าร่วม guild war แล้วคุณตีชนะนะครับหมายถึงว่าจบวันแล้วกิลด์คุณชนะเนี่ยของรางวัลก็จะได้เยอะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ากิลด์คุณชนะแต่คุณไม่ได้เข้าไปตี war ในวันนั้นนะครับของรางวัลคุณที่จะได้ก็จะน้อยลงด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นสำคัญมากที่ทุกคนอยู่ในกิลด์เนี่ยจะต้องเข้าร่วมการตี guild war นะครับผมเช่นเดียวกันถ้าเกิดกิลด์คุณแพ้นะครับแล้วคุณไม่ได้เข้าร่วมเนี่ยไอของรางวัลก็จะได้น้อยมากนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเข้าร่วมแต่กิลด์คุณยังแพ้เนี่ยของรางวัลก็จะได้เยอะอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ว่าอย่างไรก็ตามผลแพ้ชนะจะเป็นยังไงนะครับจะแพ้หรือชนะคุณก็ควรจะเข้าร่วม guild war ไว้นะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันเนาะทุกการโจมตีเนี่ยมีค่านะครับ damage เล็กๆน้อยๆที่คุณทำได้เนี่ยมันก็ส่งผลกับ guild war นะครับผม แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ World Boss นะครับ World Boss อันนี้จะปลดเมื่อ เลเวลบัญชีถึงเลเวล50นะครับเลเวล ID นะครับผมถึงเลเวล50World Boss เนี่ยมันเป็นระบบที่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับหลักๆแล้ววิธีการเล่นของ World Boss เนี่ยก็จะออกแนวว่าเหมือนเราจัดทีมตามธาตุของบอสเดือนของบอสรอบนั้นๆนะครับแล้วก็เข้าไปกด skip นะครับเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้เนาะมันเหมือนเป็นแค่ฉาก cutscene แอนิเมชันเฉยๆนะครับก็เข้าไปตีแล้วกด skip แล้วเอาของรางวัลเฉยๆนะครับผมก็มันใช้ตัวละครถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ3ทีมนะครับใช้ตัวละครค่อนข้างเยอะแหละก็ยิ่งพลังสูงก็จะยิ่งได้ของดีนะครับ ส่วนต่อมานะครับเรื่องของสนับสนุนของคนในกิลด์นะครับผมอันนี้นะครับก็เป็นของสนับสนุนที่คนในกิลด์ผมตั้งนะครับก่อนอื่นผมขอ บอกก่อนว่าหลักๆแล้วเนี่ยเวลาเขาตั้งของสนับสนุนนะครับเขาจะตั้งอยู่ประมาณ2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือ ของฮันนะครับส่วนใหญ่ก็จะตั้งเป็นเล็บมังกรสีแดงอันนี้ก็ถ้าคนเล่นที่เล่นไป ประมาณช่วง mid game end game แล้วเนี่ยถ้าฟาร์มมังกรไหวแล้วเนี่ยเขาจะมีไอเทมชิ้นนี้เยอะมากนะครับแล้วเวลา trade เนี่ยมันจะได้ เจ้าเหรียญสีทองอันเนี้ยที่เอาไว้แลกของในกิลด์นะครับเยอะกว่า trade พวก rune พวกนี้นะครับมันหาง่ายกว่าแล้วก็มันได้เยอะกว่าด้วยเดี๋ยวผม trade ให้ดูละกัน อันนี้นะครับก็ใช้เล็บมังกร2อันนะครับให้สนับสนุนครั้งหนึ่งเนาะอันนี้ได้30เหรียญทองนะครับผมแล้วถ้าเกิดเรา trade rune ขนาดกลางนะครับ rune แสงชั้นสูงเนี่ย1ชิ้นนะครับได้20เหรียญเท่านั้นนะครับแล้ว rune แสงเนี่ยมัน บางทีคนไม่ได้ฟาร์มเก็บไว้มันก็จะหายากกว่านะครับหลังๆแล้วเนี่ยพวก hunt น่ะคนเขาจะ ฟาร์มกันตลอดตอน end game เนาะเพราะฉะนั้นเล็บพวกนี้มันจะมีเยอะมากนะครับมีเป็นพันๆอันเลยส่วน rune เนี่ยบางคนเขาเก็บไว้อัพตัวละครกันมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นของสนับสนุนที่ผมแนะนำให้ตั้งสำหรับคนที่ อยู่กิลประมาณ end game หรือ mid game นะครับก็ให้แนะนำให้ตั้งเป็นเล็บไว้เล็บมังกรเอาไว้เนาะแต่พวกของสนับสนุนพวกนี้เนี่ยหลักๆแล้วมันจะอยู่ มันก็มีขึ้นอยู่แล้วแต่กิลด้วยนะครับบางกิลเขาก็จะคุยกันไว้ว่าให้ตั้งอะไรแล้วก็ trade กันเองไปมาเนาะ อีกอันนึงนะครับผมไม่แนะนำให้ตั้งสารเร่งปฏิกิริยาแบบนี้นะครับผมเพราะว่าทุกคนใช้แล้วก็ทุกคนขาดนะครับมัน เป็นของที่หาค่อนข้างยากผมไม่แนะนำให้ตั้งนะครับผมอย่างเงี้ยผมไม่มีจะบริจาคให้นะครับผมมีศูนย์เนี่ยก็สนับสนุนไม่ได้นะครับแล้วมันได้แต้มน้อยนะครับผมแลกเล็บคุ้มที่สุดนะครับก็ ใครที่อยู่ในกิลด์นะครับก็อย่าลืมไปเปลี่ยนของสนับสนุนพวกนี้ออกด้วยนะครับผมมันตั้งได้วันละครั้งนะครับถ้าเกิดคุณตั้งไปแล้วเราไม่มีคนให้ของคุณเลยเนี่ยวันถัดไปคุณก็เปลี่ยนของนะครับแนะนำเป็นเล็บมังกรหรือเป็นพวก rune นะครับผมจะง่ายกว่าถ้า rune ก็เอาเป็น rune ขนาดกลางนะครับจะดีที่สุดพวกขนาดเล็กขนาดใหญ่เนี่ยมันใช้เยอะนะครับไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ขนาดใหญ่นี่คนเก็บไว้อัพตัวกันมากกว่านะครับหายากด้วย เดี๋ยวผมตั้งของสนับสนุนเป็น rune แสงไว้ก่อนละกันเพราะว่า กิลนี้ยังเป็นกิลขนาดเล็กอยู่นะครับเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะยังฟาร์มพวกมังกรอะไรพวกนี้ไม่ค่อยไหวเนาะผมก็ใช้เป็น rune ไปก่อนละกัน ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องการบริจาคให้กับกิลนะครับผมการบริจาคเนี่ยเราจะบริจาคได้2อย่างนะครับก็จะได้เป็นบริจาคเป็นเงินเนาะบริจาคเป็นเงินมันจะได้เป็นหน่วยเงินกิลคืนมานะครับหน่วยเงินกิลอันนี้มันจะอยู่ด้านซ้ายล่างเนาะมันเอาไว้ให้กับพวกหัวหน้ากิลเนี่ยเขาซื้อ buff นะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องร้านค้ากัปตันอีกทีหนึ่งละกันแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเรื่องบริจาคก่อนนะครับบริจาคเงินนะครับเราสามารถบริจาคได้สูงสุด 50,000 โกต่อวันนะครับผมแนะนำว่าทุกคนที่อยู่ในกิลควรจะบริจาค เต็ม 50,000 ทุกคนนะครับเพราะว่า เงินจริงๆมันไม่ได้หายากขนาดนั้นเนาะวันละ 50,000 เนี่ยมันล่าแป๊บเดียวก็ได้นะครับ ก็แนะนำเอาวันละ 50,000 ไปเลยนะครับแล้วก็จำนวนเหรียญทองที่ได้ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่เราบริจาคด้วยเนาะเหรียญทองตรงนี้มันก็ใช้เยอะนะครับก็แลกไปเลย 50,000 จะได้ซื้อบัฟได้ด้วย ส่วนการบริจาคอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องเครื่องหมายความกล้านะครับไอ้เจ้าเครื่องหมายความกล้าเนี่ยมันได้จากเวลาเราทำ quest เร่งด่วนเนาะพวก quest ที่เวลาเราเดินเราฟาร์มอยู่แล้วมันจะมีเด้งขึ้นมานะครับมี quest เร่งด่วนเนี่ยก็ทำเสร็จมันจะได้ไอ้เจ้าลูกแก้วแดงๆอันนี้มานะครับแล้วก็เอามาบริจาคได้อันนี้มันเอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับต้องบริจาคกิลอย่างเดียวก็แนะนำว่าบริจาคไปเลยนะครับผม พอบริจาคไปแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นปลอกแขนบัญชาการมานะครับปลอกแขนผู้บัญชาการมันเอาไปซื้อของในร้านได้นะครับผมก็เดี๋ยว ผมไปพูดเรื่องการซื้อของในร้านถัดไปเลยละกันนะครับอันนี้ผมก็ donate ไปก่อนต่อมานะครับในส่วนของร้านค้าสมาชิกอันนี้เราก็จะเอาพวกเหรียญทองกับปลอกแขนเอามาซื้อของในร้านนะครับผม สิ่งที่ผมแนะนำให้ซื้อนะครับแน่ๆคือเทราฟานทัสมานะครับผมเดือนละ1ตัวเนาะมันซื้อได้เดือนละครั้งนะครับก็ซื้อไปเลยนะครับผมถ้าใครมีเหรียญพอเนาะก็ใช้900เหรียญต่อเดือนนะครับมันหาไม่ยากเนาะเหรียญทองเนี่ยจริงๆหาแป๊บเดียวก็ได้นะครับผมถ้าเราบริจาคทุกวันกับให้ของสนับสนุนทุกวันเนี่ยยังไงก็ได้เนาะ ส่วนต่อมานะครับก็เป็นหินแปรรูปสีทองอันนี้ผมยังไม่แนะนำให้ซื้อนะครับเพราะว่ามันใช้ปลอกแขนค่อนข้างเยอะมันซื้อได้เดือนละครั้งนะครับแต่ว่าด้วยจำนวนที่ปลอกแขนมันใช้เยอะเนี่ยมันเอาไปซื้ออย่างอื่นดีกว่านะครับผมต่อมานะครับเมล็ดโมลาโกล่าอันนี้แนะนำให้ต้องซื้อนะครับอันนี้ซื้อได้สัปดาห์ละ1เม็ดนะครับผมเป็นเม็ดที่เราไปปลูกในเมืองของเรานะครับเราก็จะได้ไอ้เจ้าโสมเอามา up skill เนาะ ต่อมาจะเป็นส่วนของ Artifact PVP นะครับผม Artifact อันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใส่เน้น เอาไว้ใช้ใน PVP กันนะครับของดีๆที่สุดเลยเนี่ยก็คือตาแห่งความกล้านะครับ Artifact อันนี้ดีมากเอาไว้ ใส่แล้วถึกมากนะครับใน PVP เนี่ยมันใช้ปลอกแขนถึง 750 อันต่อชิ้นเลยนะครับนี่คือเหตุผลที่ทำไมผมถึงไม่แนะนำให้แลกหินแปรรูปสีทองเนาะก็แนะนำให้มาแลก artifact พวกนี้ก่อนนะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่า artifact อันบนน่าจะดีที่สุดนะครับ2อันล่างเนี่ยมันเป็นอันใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาตอนผมเลิกเล่นไปแล้วอันนี้ผมไม่มั่นใจว่า เขาใช้กันหรือเปล่าแต่อันบนเนี่ยใช้แน่ๆนะครับผมก็แลกให้หมดเลย12อันนะครับเอามาตีบวกเลเวลกันได้นะครับผมให้มันน่าจะได้เต็ม2อันเลยมั้งถ้าเกิดแลกครบ12อันนะครับก็อันละ750ต่อมานะครับจะเป็นส่วนของพวกหีบ สุ่มสารเร่งปฏิกิริยานะครับหีบพวกนี้จริงๆผมไม่ค่อยแนะนำให้แลกเท่าไหร่ ก็ถ้าจะแลกนะครับแนะนำก็ใช้ไอตากล้าหาญเนี่ยเหรียญทองอันนี้แลกเอานะครับพวกปลอกแขนเนี่ยเก็บไว้แลกเจ้า artifact จะดีกว่าเนาะ artifact 3อันด้านบนนี้นะครับ ที่ผมไม่แนะนำให้แลกเนี่ยเพราะว่าไอหีบสารเร่งปฏิกิริยาเนี่ยมันเป็นหินมันเป็นหีบสุ่มนะครับเราบางทีเปิดมาอาจจะไม่ได้ของที่เราอยากได้ก็ได้เนาะแล้วก็ถ้าจะอยากซื้อจริงๆก็แนะนำให้ซื้ออันล่างสุดนะครับที่มันใช้เหรียญทองตากล้าหาญเนี่ยซื้อนะครับผมส่วนไอ้2อันนี้ที่เป็นปลอกแขนก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ สารเร่งปฏิกิริยาเนี่ยจริงๆฟาร์มในด่านกิจกรรมกับไป craft เอาใน Sanctuary น่าจะดีกว่านะครับผม แล้วก็ต่อมาเป็นหินอัญมณีแปรธาตุอุปกรณ์นะครับอันนี้เป็นหินที่ใช้ตอนที่ craft อาวุธนะครับผมก็เช่นเคยถ้าอยากจะซื้อนะครับแนะนำว่าซื้อแค่อันนี้ที่ใช้เหรียญตากล้าหาญนะครับอันที่ใช้ปลอกแขนเนี่ยไม่แนะนำเนาะมันได้ของเหมือนกันนะครับ2อันนี้แค่มาใช้ของแลกคนละอย่างกันก็ซื้อได้1อันต่อสัปดาห์ถ้าใครเหรียญเหลือๆเนี่ยก็ซื้อเก็บไว้ได้นะครับ2อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเข็มทิศเขาวงกตกับเครื่องราง artifact ชั้นต่ำเนาะ เข็มทิศเขาวงกตเนี่ยถ้าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วกำลังสำรวจเขาวงกตอยู่นะครับก็ซื้อเก็บไว้ได้มันซื้อได้1ครั้งต่อสัปดาห์เนาะเราจะได้สำรวจเขาวงกตได้มากขึ้นนะครับแล้วก็เครื่องราง artifact ชั้นต่ำเนี่ยมันจะใช้เหรียญกล้าหาญซื้อนะครับ ถ้าใครเหรียญเหลือๆแล้วอยากบวก artifact นะครับก็เอาเหรียญมาแลกตรงนี้ได้อ่ะและนั่นก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับร้านค้าสมาชิกกิลด์เนาะต่อมาเดี๋ยวผมพูดถึงร้านค้ากัปตันนิดหนึ่งละกันอันนี้มันจะเป็นร้านที่เฉพาะหัวหน้ากิลด์หรือรองหัวหน้ากิลด์เข้าถึงได้นะครับหลักๆแล้วเขาก็จะเข้ามาซื้อ buff กับซื้อพวกของแจกคนในกิลด์กันเนาะ buff พวกนี้เนี่ยมันจะซื้อได้สูงสุด24ชั่วโมงนะครับมันจะซื้อครั้งหนึ่งมันจะได้12ชั่วโมงแล้วก็ถ้าซื้อครบ24ชั่วโมงแล้วเนี่ยมันต้องรอ cooldown นะครับผมแบบเนี้ยรอ6ชั่วโมงผ่านไปแล้วก็จะซื้อใหม่ได้นะครับ ก็แนะนำว่ากิลด์ไหนที่ได้รับบริจาคเยอะๆก็ให้ ซื้อไว้ตลอดนะครับคนในกิลด์ก็จะได้ buff ตรงนี้กัน ส่วนพรแห่งการรักษาเนี่ยจริงๆไม่ผมคิดว่าไม่น่ามีกิลด์ไหนซื้อกันนะครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยใช้ไอ้ระบบ heal ตัวละครที่เจ็บนอกสนามเท่าไหร่กันเนาะต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการเติมพลังงานกับพวก หินเสบียงกิลนะครับหินเสบียงกิลอันนี้มันก็สุ่มของเนาะก็มันก็สุ่มเหรียญสุ่มพลอยอะไรพวกนี้นะครับถ้ากิลไหนมีของที่คนบริจาคมาเยอะๆเนี่ยผมแนะนำว่าก็ซื้อแจกคนในกิลไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ซื้อ Energy 50 หน่วยแจกคนในกิลเลยพอกดซื้อปุ๊บ Energy พวกนี้มันจะถูกส่งเข้าเมลให้กับทุกคนในกิลนะครับก็ไปกดรับออกมากันได้อย่างตอนนี้กิลผมเพิ่งตั้งได้ไม่นานนะครับเจ้าทองที่ใช้ซื้อ Energy พวกนี้ก็จะยังมีไม่พอเนาะเพราะผมเอาไปซื้อ buff กันซะมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของหัวหน้ากิลกับรองหัวหน้ากิลที่ต้องจัดการเนาะก็คุยกันเอาในกิลได้นะครับว่าแบบอยากให้เปิด buff ช่วงไหนมีตลอด 24 ชั่วโมงหรือเปล่าแล้วก็ของที่อยากให้ซื้อเนี่ยพลังงานให้ซื้ออันไหนนะครับหีบเสบียงกิลเอากันหรือเปล่าก็ถ้าบริจาคกันเยอะก็น่าจะซื้อกันได้เนาะ และสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของภารกิจประจำสัปดาห์นะครับภารกิจประจำสัปดาห์เนี่ยก็ทุกคนสามารถทำได้นะครับผมหลักๆก็จะมีการ รับรางวัลกิลนะครับก็คือเช็คอินกิลเนี่ย5ครั้งก็5วัน แล้วก็มีให้ของสนับสนุนคนในกิล5ครั้งนะครับ มีตี World Boss 6ครั้ง World Boss ก็ต้องรอ Account Level 50เนาะถึงจะทำได้แล้วก็ ตีด่านภูตนะครับที่ฟาร์มพวกหิน rune ตามธาตุนะครับ10ครั้ง อันนี้ mission มันมีแค่4อันนะครับจริงๆแต่ก่อนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีพวกให้เดินเขาวงกตอะไรพวกนี้ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็ตอนนี้มันเหลือแค่4อันก็ง่ายๆแนะนำให้ทำทุกคนนะครับ ความสำเร็จระดับสูงอันนี้ยังไม่มียังไม่เปิดอัปเดตให้นะครับและนั่นก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับระบบกิลทั้งหมดนะครับที่ผู้เล่นใหม่ควรจะรู้ไว้แล้วก็ควรจะทำตามนะครับผมอย่าลืมว่าเรื่องของสนับสนุนคนในกิลกับเรื่องการบริจาคเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขของแล้วแต่กิลนะครับก็อย่าลืมเช็คเงื่อนไขของกิลนั้นๆที่คุณเข้าไปอยู่ด้วยว่าแบบเขาให้บริจาคเท่าไหร่แล้วเขาให้ตั้งของสนับสนุนเป็นอะไรนะครับจะได้อยู่ๆไม่ถูกเตะออกจากกิลโดยที่ไม่มีเหตุผล นะครับผมและนั่นก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเนื้อหากิลในวันนี้ก็ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเอาละครับวันนี้ผม SumzGamer ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ